สวัสดีค่ะ อยู่กับโบโอเจค่ะ ที่เมกาติวานนท์ปทุมธานีนะคะ วันนี้ค่ะโบอยู่กับ OMODA ซี ไฟว์ ค่ะ รุ่น Max สีขาวภายในสีดำนะคะ ตัวนี้นะคะมีการปรับลดราคาลงมาแล้วค่ะ เป็นตัวปี สองพันยี่สิบห้า เลยค่ะ จากราคา เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เหลือเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จะบอกเลยค่ะว่าราคานี้นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดในตลาดแล้วค่ะ ก่อนไปดูคลิปดีๆนะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Ev ปังไม่ไหวด้วยนะคะ วันนี้นะคะ โบจะพามาดูตัวรถ OMODA ซี ไฟว์ ค่ะ กับ ห้า จุดขายหลักๆของเราไปเลยค่ะ จุดขายที่หนึ่งนะคะ รุ่นนี้ค่ะ ชาร์จ ดี ซี นะคะ จาก สามสิบ ไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใช้เวลาชาร์จเพียง ยี่สิบแปด นาทีค่ะ จะบอกว่าใน segment นี้นะคะ ชาร์จเร็วที่สุดเลยค่ะ จุดขายที่สองนะคะ ต่อหนึ่งการชาร์จค่ะ OMODA ซี ไฟว์ ของเรานะคะวิ่งได้ถึง ห้าร้อยห้า กิโลเมตรเลยค่ะ จุดขายที่สามนะคะของ OMODA ซี ไฟว์ ค่ะ นี่เลยค่ะ Wireless Charger นะคะ มีกำลังไฟรองรับการชาร์จ Wireless ได้ถึง ห้าสิบ กิโลวัตต์เลยค่ะ จุดขายที่สี่นะคะ OMODA ซี ไฟว์ รุ่น Max ของเรานะคะ จะได้ลำโพงโซนี่นะคะ ถึง แปด จุดไปเลยค่ะ จุดขายที่ห้านะคะ ใน OMODA ซี ไฟว์ ค่ะ ราคาเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งราคาถูกกว่าท้องตลาดทั่วไปอยู่ หนึ่งแสน บาทค่ะ จะบอกว่าใน segment เดียวกันเนี่ย ถูกที่สุดแล้วค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ ในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ แคมเปญของเดือนนี้ค่ะ รุ่นนี้ค่ะ ดาวเริ่มต้นได้ตั้งแต่ แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทค่ะ ในส่วนของอาชีพข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ รับลดดอกเบี้ยไปเลยค่ะ ยี่สิบ สตางค์นะคะ และกลุ่มอาชีพพิเศษอีก เก้า อาชีพนะคะ เลือกดาวศูนย์ไปได้เลยค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ คุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ชมคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง ทักเข้ามาสอบถามเข้ามากันหน่อยนะคะ สนใจนะคะ ออกรถ OMODA and jaecoo ฝากกดติดตาม ฝากกดเป็นกำลังใจให้ช่อง Ev ปังไม่ไหวด้วยนะคะ สนใจนะคะ โทรเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สอง เก้า ห้า สาม สาม ห้า ค่ะ